เร็วเร็วเร็ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
งัดอยู่งัดอยู่ กำลังงัดอยู่ ทีละนิดทีละนิด
เดี๋ยว
โอ้โห ไม้ป้ายตีนอน โม่ โซลังกา เครื่อง
เล็กหลังคาเรียบร้อยแล้ว
น้ำมัน เล็กลังกาเรียบร้อยเลยใช่ไหม
เนี่ย ครับ
โอเค
A few moments later.
เราลงมาเดี๋ยวนะ
กุ้งเลยแต่รู้ นะครับกุ้งแต่รู้เดี๋ยว
ตอนนี้
ให้ลูกพี่ไม่เอามาทำไม เราแก้ป้ายไปปลางนะ
ได้ โอ้เดี๋ยวแล้ว โจมือดิเอ็นมือเหรอ เว้นเลย
จะว่าตกคลิปบางได้เร็วไม่ได้เลยที่อ่ะ
มึงก็มือดิ มือดิ เราไปตกแล้ววันนี้
ลูทัดครับลูทัด
รู้ทัดเราก็ต้องรู้ทัดแล้ววันนี้เราก็ไม่รู้ตัดอย่างเดียว นักเลย
เดี๋ยวนี้จะวัด เก็บลูทัดไปแล้วนี่
โยเวทดิโยเวทดิ ลาน
เก็บลูทัดไปแล้วนี่ลูทัด
ลอยเลย รู้ตัดรู้ตัด ภารกิจวันนี้ต้องรู้ตัด
Run.
หมดหวัดจนรถ
ไม่
กลางไว้ล่างไว้นั่นเลย
ลังวินเดี๋ยวตีผู้
มามันเที่ยงมาตามตามนี้ว่างว่างว่างตามนี้ ว่างอินวินนี่ ตัวกินของมันเลย
ตึงเลยว่าโค้นไหม
เลยว่าอินไม่เย็น
ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวนะ
อ๋อเนี่ยจันมึกตั้งตัวบ่ร้อยอย่างนี้ อู้ ชูอู้
โอ้ยจอ
อู้ อู้
お前はもう死んでいる。
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ต้องคิดไหม
ไม่ เร็วเร็วเร็ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
งัดอยู่งัดอยู่ กำลังงัดอยู่ ทีละนิดทีละนิด
เดี๋ยว
โอ้โห
มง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 มาดู นี่เนี่ยมง
มงครับมงมง มงครับมงมงครับมง คบตะไคร้ตะตักอุ้ย
อุ้ยไม่ต้องโหไปถึงนุ่ม
อุ้ย อุ้ย
ไม่ต้องโหไปถึงนุ่มครับ
อุ้ยมันจะกบติดป้าครับ มันจะติดป้าครับ
โอ้ย
อุ้ย อย่าเช่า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  มันเหยียบไปเพื่อเอาเคลียร์ปลาก่อนแมนไม่ต้องเคลียร์ปลาก่อน อุ้ย อุ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด อุ้ย จัดมาแล้วนึ่งครับ เราโม่ตกดูทัดนี่ อุ้ยสวยงามสวยงาม
ปันคาเต็มใต้พุงเลย รุดปลาไปไหม
ไม่รู้
น่าจะรุดปลาไปวะเด้อ
ติดกลางตัวนี่
น่าจะรุดปลาไป
ใส่ลังครับใส่ลัง อย่าดังอย่าดังหัวน้ำอย่าดัง โอ้โหแม่ลืมปิดแก๊ส นะ
งอรู้เรื่องเนี่ย
นี่ ร้อน คนนานคนนาน คนนานใจ ไม่มากับนึ่งติ๊กบอดี้ จริงเลยนะ ชูเต็มติ๊กเลย เอามือเอาดีเลติ๊กนั่นติ๊ก อะไร บ้าเลย จั่วนักแน่น
ขวางเหลือพี่
โอ
ข้าผมไม่ขวางเห้ลือนี่
ย
บัตรก็เลย